กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้ผมอยากจะจัดรายการแบบ Original Edition สำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆ ไม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของผม ก็จะรู้ว่า part แรกๆของรายการนี้นั้น เป็นการเอาเรื่องแปลกๆ เรื่องเหลือเชื่อมาเล่าสู่กันฟัง
งานมหกรรมแห่งการซ้ำแห่งชาติ ครับ ซ้ำแห่งชาติ
ครับ ผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่ คลิปแรกๆของผม เสียงมันก็อุบาทจริงๆนั่นแหละ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เดทครั้งแรกในรอบ 10 ปีของหญิงสาวคนหนึ่ง มันน่าจะเป็นอะไรที่หวานแหวว แต่มันกลับกลายเป็นการออกเดทจากนรกกันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย เย้ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าคารีแอนนี่ อายุ 26 ปี และเธอก็มีลูกอยู่2คน เดี๋ยวนะ อายุ 26 แต่มีลูก2คน นี่เธอมีลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละนั่น โอเคครับ ต่อ หลังจากที่เธอหย่ากับสามีเก่าไปได้ 10 ปี เธอก็ใช้ชีวิต single mom มาตลอด จนมันมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เธออยากจะมีใครสักคนมาดูแลกัน ยามแก่เฒ่า เธอจึงตัดสินใจที่จะเปิดหัวใจของตนอีกครั้ง และมองหาหนุ่มที่จะมาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป จนมาเจอกับนายคนนี้ เขาชื่อว่าแบรดลีย์แวน อายุ 30 ปี ทั้งสองก็คบหาและติดต่อกันได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ จนในที่สุดนายแบรดลีย์ของเราจึงเอ่ยปากชวนหญิงสาวออกเดทด้วย หลังจากที่เธอไม่เคยออกเดทเลยมาเป็นเวลาถึง 10 ปี นายแบรดลีย์ก็ขับรถสุดหรูมารับเธอถึงที่บ้าน และทั้งคู่ก็ออกไปหาทานข้าวกลางวัน ต่อด้วยการไปเที่ยวกัน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งตกเย็น ทั้งคู่จึงไปฉลองกันในผับแห่งหนึ่ง หลังจากที่มีเวลาดีๆร่วมกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะกลับบ้าน ทั้งสองเดินมาที่ลานจอดรถ และก็ขับรถออกไป ไม่รู้ว่าอะไรดลใจนายแบรดลีย์ของเรา เขาพยายามหาวิธีที่จะ show off แสดงกล้ามดาก หรือว่าหาวิธีให้เธอประทับใจ จนในที่สุดเขาจึงตัดสินใจที่จะ drift รถเป็นรูปโดนัทเพื่อแสดงกล้ามดากต่อว่าที่แฟนสาว วิธีทำให้หญิงประทับใจเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยอดคำพูดหวานๆหาของขวัญสักชิ้น หรือว่าวางแผนที่จะทำอะไรดีๆร่วมกัน จะด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์น้ำเปลี่ยนนิสัย หรือไม่ก็ความที่อยากแสดงกล้ามดากมากเกินไป นายแบรดลีย์เลย drift รถโชว์ในลานจอดรถซะงั้น โทษทางกะละมัง และมันก็เป็นอย่างที่หลายๆคนคิด การ drift รถมันก็ไม่ประสบพบเจอกับความสำเร็จที่สวยงาม แต่รถ BMW Convertible เปิดประทุนของเขา มันดันไปประสบพบเจอกับต้นไม้แทน ที่โชคร้ายก็คือคารียังไม่ได้สวมเข็มขัดนิรภัยด้วยซ้ำ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ ตอนนั้นคารีกำลังจะคาดเข็มขัดพอดี แต่ทว่ามันก็ไม่ทันการเสียแล้ว ร่างของเขาก็ปลิวอัดติดกับกระจกหน้ารถ ก่อนที่จะร่วงกลับคืนมาในที่นั่ง เธอเล่าให้ฟังว่า พวกเราชนเข้ากับต้นไม้ ฉันลอยปลิวไปติดกระจกหน้ารถ มีเศษกระจกติดอยู่บนหัวฉัน และพวกมันก็มีอยู่เต็มหัวเต็มผมฉันไปหมด หมอบอกว่าถ้าในตอนนั้นไม่มีเข็มขัดนิรภัยอยู่แถวๆบ่าของฉัน ฉันอาจจะตายไปแล้ว หลังจากนั้นชายหนุ่มพยายามตั้งสติ ก่อนที่เขาจะพูดว่า ผมขอโทษ พวกเราต้องออกจากรถนี่ไปก่อน คารี่ก็เช็คดูว่าร่างกายตนเองนั้นได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ปรากฏว่าเธอขยับแขนไม่ได้ และดูเหมือนว่าแขนของเธอจะมีอะไรผิดปกติอยู่ เธอจึงบอกว่าเธอขยับตัวไม่ได้ ชายหนุ่มจึงลงมาจากรถ อ้อมไปอีกข้างหนึ่ง ก่อนที่จะเปิดประตูและดึงแขนข้างที่หักของเธอ ด้วยความเจ็บปวด มันก็ทำให้เธอสลบไป และที่มันทำให้ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าก็คือ บักแบดลี่มันเห็นท่าไม่ดี มันก็หนีไปซะอย่างนั้นเลย ปล่อยให้คารี่นอนไม่ได้สติอยู่ในซากรถหรู คารี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปนานแค่ไหน รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว เธอต้องผ่าตัดแขน ดามเหล็กลงไปนานถึง 4 ชั่วโมง และต้องรักษาตัวนานถึง 8 เดือน ซึ่งระยะเวลา 8 เดือนนั้น งานเป็นช่างเสริมสวยของเธอก็ต้องหลุดลอยไป เพราะหัวหน้าของเธอจำเป็นที่จะต้องหาคนมาทำงานแทนเธอ หลังจากเหตุการณ์นั้น เธอก็ไม่กล้าที่จะมองหน้าลูกๆ หรือแม้แต่ที่จะชงชาให้กับพวกเขาเลยด้วยซ้ำ ไม่นานนัก นายแบรดลีย์ของเราก็โดนตำรวจจับได้ เขาโดนโทษไปหลายกระทง เช่น ขับรถโดยประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส และเขาก็โดนระวางโทษจำคุก 2 ปี ใช่ครับ ทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง แต่เขาโดนโทษแค่ 2 ปี my god แต่ก็นะครับ บ้านเราชนคนตายยังไม่โดนอะไรเลย แหม่โอเคพอเข้าเรื่องนะครับ และเขาก็โดนไม่ให้ขับรถนานอีก 4 ปี ส่วนคารีก็ให้สัมภาษณ์ว่า นี่มันเป็นเดทที่แย่ที่สุด เท่าที่ฉันเคยมีมา และฉันคิดว่าฉันคงไม่ไปออกเดทกับใครอีกแน่ๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกเดทจากนรก หากท่านผู้ชมมีเรื่องแปลกๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนผมอ่านดูแล้วรู้สึกถูกใจ เดี๋ยวผมก็จะหยิบยกมาทำเป็นรายการสาระแทบไม่มีต่อไป ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้า bye bye สวัสดีครับ เย่วุกกิ๊กกิ้ว